สวัสดีครับผม Singleplayer นะฮะอยู่กับเกม SpongeBob อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว สี่ ตัวของอีเวนต์นะครับ เป็นตัวระดับ rare ถึง legend ก่อนนะทุกคนส่วนตัวระดับ mythic และก็เอ่อตัว epic อื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอา สี่ ตัวนี้ก่อนนะล็อตแรกของเรานะครับทุกคน เริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเป็นตัวอีเวนต์ที่หาได้ในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ก็ตัวแรกนะครับผมจะรีวิวเป็นตัวนี้ครับผม Squidly Tentacle นะครับทุกคนหืมเป็นปลาหมึกนะฮะ แล้วใส่เหมือนแบบว่าเป็นตัวแบบว่าเหมือนตัวตลกนะครับทุกคนวางลงไปเดี๋ยวเราวางตัวละครฟาร์มกันก่อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บสองตัวโอเค อ่า ตัวนี้นะฮะแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าโจมตี damage ถึงหนึ่งพันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราอัปเกรดไปก่อน ก็ค่าวางอยู่ที่สี่ร้อยนะ เป็นตัวต้นเกมวางได้สบายนะครับ สี่ร้อยเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวผมวางตัวละครป้องกันท้ายเกมก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม่งั้นตัวหลุดเยอะแน่ๆนะครับ โอเค วางได้กี่ตัวมาดูกันนะ วางได้ วางได้ เอ่อสาม สองและสามและสี่ วางได้สี่ตัวนะครับทุกคน ค่าอัพนะฮะ ค่าแรกห้าร้อยนะ เป็น damage พันเจ็ดนะหกร้อยเป็น damage สองพันนะผมแปดร้อยเป็น damage สองพันสี่นะหนึ่งพันเป็น damage สองพันแปดร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นหนึ่งพันสองร้อยก็เป็น damage สามพันห้าร้อยนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่แรงอยู่นะครับ ส่วนวง เอ โอ อี ไลไกลไหมก็ไกลอยู่นะครับทุกคน โอเคครับ ผ่านไปสำหรับตัวแรกนะฮะ ตัวต่อไปก็เป็นตัวละคร ระดับ epic นะทุกคน อันนี้ได้มาจากเล่นด่านอีเวนต์นะครับ ชื่อว่าแพงตันนาโมนะฮะ เอ้ยแพง แพงนาโมโอเคครับ เป็นเหมือนตัวเหมือนจอมเวทนะครับ ตัวเล็กมากเลยดุกดิกดุกดิกนะครับ ก็ค่าวางอยู่ที่แปดร้อยนะครับโจมตีเป็นลายเช่นกันนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยหกสิบนะฮะทุกคน อันนี้ผมติดติดใช้นี่ด้วยนะครับ อัพไปฮะหนึ่งพัน damage เป็นพันห้าหนึ่งพันสองร้อยอัพ damage เป็นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบนะครับ ต่อไปเป็นหนึ่งพันหกร้อย damage เป็นสองพันครับทุกคน ต่อไปสองพันบาท damage เป็นสองพันสี่ร้อยและขั้นสุดท้ายสองพันสี่ร้อย damage เป็นสามพันครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ตีใช้ได้เลยนะครับ เกือบแต่ตีเกือบสองวิเลยนะ ผมว่ายังยังไม่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูระดับเอ่อของ Legendary ดีกว่านะครับ โอเค ตัวแรกผมเอาเป็นเซอร์เพทริกก่อนแล้วกันนะครับ ท่านเพทริกนะ โอ้โห เซอร์เพทริก เอาหัวโขกนะตัวนี้นะฮะ แล้วก็โจมตีเป็นเหมือน splash นะทุกคน โอเค ค่าอัพไอ้ค่าวางหนึ่งพันสองร้อยนะ ค่าอัพพันห้านะทุกคน ต่อไปก็เป็น damage สองพันสี่ร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปค่าอัพพันแปดนะ damage เป็นสองพันเก้าร้อยค่าอัพต่อไปเป็นสองพันสี่ร้อยก็ damage เป็นสามพันห้านะนะฮะ ประมาณสามพันห้านะทุกคน ต่อไปก็เป็น เอ่อ ค่าอัพสามพันนะครับ ปึ๊บ damage เป็นสามพันเก้านะครับ ค่าอัพสามพันหกร้อย damage เป็นสี่พันแปดร้อยนะครับ โอ้โห ตัวนี้ไม่ธรรมดานะทุกคน ผมว่าเก่งเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะตัวนี้เนี่ย ไม่ธรรมดา โอเค เราขายทิ้งก่อนปุ๊บ ต่อไปนะฮะ เป็นตัวละครต่อไป Dark Knight วางเลย Dark Knight เฮ้ย รู้สึกว่าตัวละครอัปเดตนี้มีแต่ลาย เอ โอ อี เนี่ยไม่ไม่ค่อยมีแบบว่าตัวตี full เอ โอ อี เลยนะทุกคน ตัวนี้นะครับ ค่าวาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ค่าอัพ หนึ่งพัน นะฮะทุกคน damage เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ค่าอัพ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ damage เป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะ ค่าอัพ สองพันสองร้อย นะ damage เป็น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะทุกคน ต่อไปค่าอัพ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ เป็น damage สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะทุกคน โอเค โจมตีไกลมากนะตัวนี้ ผมว่าเก่งนะตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปขั้นสุดท้าย damage สามพัน นะครับ ตีไว ตีไกลด้วยนะครับ เป็นตัวที่ผมว่าเก่งได้เลยนะทุกคน มันความสามารถมันพอกับพวกซีแบร์นะผมว่าคิดว่านะฮะแล้วก็ในตรงตรงกลางนี่เป็นรูปบอลนัทนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่รูปโล่นะมันคือบอลนัทนะเฮ้ยผมชอบนะดีไซน์เขาทำน่ารักดีนะครับ เป็นตัวละครที่เก่งใช้ได้เลยนะครับเป็นไงทุกคนสี่ตัวนี้อัปเดตใหม่มาแต่ละคู่แต่ละตัว <laughs> ลิ้นพันแต่ละตัวนี่แบบเก่งๆนะทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่part หน้าทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจบไปทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ